เรื่อยเลย มีหน้าที่
ถ่ายวิดีโออีกเรื่อง นั่งสมาธิแล้วกูบัดนี้ เยี่ยมบ้านนะกูเยี่ยมแล้วล่ะบ้าน
แสดงว่ามาม่านี่อร่อยกว่าข้าวแกงใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ของฟรีใช่ไหมมาม่านี่
ครับ
กี่บาทครับโอ้สิบห้าบาท อือ ขอบคุณบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัด ที่ผลิตมาม่า ให้เด็กได้แหบ
มามาต่อแถวที่ศูนย์
เป็นอาหารที่ฮิตที่สุดใช่ไหม เป็นอาหารที่ฮิตที่สุด
ครับถ่ายวงนะครับถ่ายเดียวครับ
ถ่ายเดียวเนาะ
แม่เป่ามาต่อหลัง
อืม มันเกินความเท่จริงๆ เอ๊สาวทางไหนมันทำไมผมอะไรมันหรือมันมันไม่กวาดกันแน่วะเนี่ย หันหน้ามาสิใครเอ่ย
เจอกันอีกแล้ว
เออ แล้วนุชใส่กระโปรงอะไรลูก
ผ้าถุงของพ่อค่ะ
โอ้
ผ้าขาวม้าค่ะ
ผ้าขาวม้าของพ่อ
ซื้อมาห้าร้อย
เหรอที่พ่อพาดเอวอยู่ตลอดนั่นเหรอ
สวยไหมคะมีลายช้างด้วย
สวย โอ้ยนอนอ
ผมจะสวยไหมคะ
ผมสวยผมได้แม่ หุ่นไม่ได้พ่อเลย ได้แต่ผ้าขาวม้า
คอยว่าทางยูทูบ
อันนี้คืออาหารยอดฮิตใช่ไหม
ค่ะอาหารญี่ปุ่นค่ะ
อืมอาหารญี่ปุ่นเหรอ
อาหารญี่ปุ่น
เออ
เดี๋ยวตอนนี้เอาที่ยังกินไม่หมดเลย เพื่อน
กุ้งตักกุ้งไม่ได้
แสดงว่าข้าวแกงนี่ไม่เท่ากับมาม่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้กินได้
อาหารไฮโซ
อาหารไฮโซ
ปีกันต่างชาติเลยนะ
โอ้พวกนี้มันแข่งทรงผมกันนี่ว่ะ ฮะแถวนี้มันแข่งทรงผมกันเหรอ มีแต่คนดกดก
ดีไหมคะ
โอ้โห ทรงผม
อะไรดกคะ เดี๋ยววันนี้จะเห็นพวกเราใครสักคนออกไปแสดงละครค่ะ จะเป็นผู้ที่ดี
แสดงละคร ตั้งชื่อเรื่องหรือยังละใบเตย
ไม่ได้เลยค่ะนี่นี่คนคิดเรื่องมาแล้วค่ะ
เหรอ ไหนคนคิดหาเรื่องเนี่ยมองหน้าไปดิ
คนหา
แมว อืม คนคิดหาเรื่อง
กล้องคะกล้องกล้องไปซื้อเสื้อมาค่ะ
เหรอ
บอกสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร นอกนั้นนะครับนอกนั้นอันนั้นก็ ทำไป แถวแรกลุก ลุกเร็ว ช้าๆเออยังให้เพื่อนดึงอีก ออกลากแล้ว ขวาหัน ไปลงอาหารวิ่งวิ่งประจำที่ ไปตักแล้วก็นั่งรอเพื่อน นั่งสบายสบาย ให้วิ่งไปให้วิ่งไปอย่าเกาะกลุ่มกัน เพราะว่าจะดูเหมือนกับเดินแบบ แถวที่สองลุก สองลุก ขวาหันเสร็จแล้วก็วิ่งตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป เอาแถวต่อไปแถวที่สามลุก ให้ไปเป็นแถวนะครับ เอาที่
ผมคือยิ้มใส่กล่อง เอาผมไปออกให้นิดหน่อยม่อหนึ่งเมืองได้ที เอ้ยเขาบอกว่าครับมันมันโหดครับ อืมแตก แตกแถวแตก กลัวแล้วที่ยังเขียว จานจะแตก
ยานแตก
ให้เงียบนะให้เงียบห้ามมีเสียงเอาวางข้าวลง เอาฟัง
จานแตก
ฟังแตก ตอนเย็น อ่าตอนเย็น มีการละเล่น อ่า มีกติกาอยู่ว่า อ่าเขาให้เต้น